สวัสดีครับสำหรับคลิปที่แล้วครับเราได้ทำความรู้จักกับ การใช้งานคอนเทนเนอร์นะครับภายในตัวของ Flutter สำหรับคลิปนี้ครับนอกจากคอนเทนเนอร์แล้วนะครับภายใน body นะครับของตัว Scaffold นะครับเราสามารถที่จะ ใส่นะครับในส่วนของ Center เพื่อที่กำหนดตำแหน่ง กึ่งกลางนะครับของหน้าจอของ Mobile Application นะครับดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ครับในคลิปที่ผ่านมาครับเราใช้คอนเทนเนอร์นะครับในการที่จะนะครับให้ child text นะครับแสดงข้อความ hello content ออกไป แล้วก็กำหนดสีนะครับ สำหรับตอนนี้ครับเราก็จะเปลี่ยนตัวคอนเทนเนอร์นะครับ ซึ่งขอบเขตของคอนเทนเนอร์ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของคอนเทนเนอร์แล้วก็ จุดสิ้นสุดของคอนเทนเนอร์นะครับเราจะเปลี่ยน ตัวคอนเทนเนอร์นะครับให้เป็นตัว center นะครับ ซึ่งภายในตัว center ครับเราก็สามารถที่จะใส่ชายนะครับ แล้วก็ใส่ text ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งภายใน text ครับเราก็ สามารถที่จะใส่ข้อความภายใน text ได้นะครับ นะครับเราเปลี่ยนนะครับตัว body นะครับเป็น center นะครับแทนตัวของ container นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จัก ขึ้นไปทีละขั้นตอนนะครับว่า แต่ละตัวเมื่อใส่เข้าไปนั้นมันอยู่ภายใต้การควบคุมของอะไรนะครับ ภายในตัวของ Flutter เมื่อทำการ save นะครับ และ Hot Reload เราก็สามารถที่จะเลื่อนตำแหน่งของข้อความนะครับ จากปกติที่ข้อความเราอยู่ด้านบนนะครับ ให้ข้อความของเรามาอยู่ตรงกลางด้วยการใช้ center นะครับสำหรับการควบคุมตัวอักษรให้อยู่ตรงกลางครับ ขอบคุณครับ